ทำความสะอาดมือ เย็นแล้วเย็นแล้วทำความสะอาด นู่นอีกตัวอยู่นู่น คู่กันอยู่ ตัวพี่ อันนี้ตัวน้อง ตัวน้องเล่นแรงไง ตัวพี่ไม่อยากเล่น แมวมันคนละพันธุ์ด้วยเนาะมาอยู่ด้วยกัน ไอ้แมวเมนคูนนี่กำลังมันเยอะ ส่วนแมวบ้านนี่ชอบสันโดษไง ไม่ค่อยเล่นเจ็บเท่าไหร่ไอ้นี่เล่นเจ็บแมวแมนคูน